ธีมของเราในวันนี้ก็คือ Formal look นั่นเองเป็น feel แบบไปออกงานกันสักหนึ่งแมตช์นะเพื่อนเนาะ
อย่า จะเป็น feel แบบว่า working woman นั่นเองจ้า
ในหัวสาวโรงงานแน่ๆเลย
แล้วขำดังด้วยนะแววตาเมื่อกี้
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมดูมีความเป็นผู้เป็นคนขึ้นบ้างหรือยัง
เป็นคนขึ้นมานิดนึง
<laughs> เป็นคนอยู่แล้วแต่เนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่
อ๋อ
complete เว้ย
ใช่แล้ว ซึ่งวันนี้ accessory ของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นตานั่นเอง
อย่า
วันนี้เราเลือกแว่นตา collection K.Moriyama มาทั้งหมด 4 ตัว เรามาดูซิว่าตัวกรอบแว่นตัวไหนจะเหมาะกับลุคของเราในวันนี้
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆอ๋อทางนี้
ทางนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆในวันดีๆแบบนี้อากาศดีๆแบบนี้นะฮะกลับมาเจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมจ้า
สุดๆ ใช่แล้ววันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปเปลี่ยนลุค ของพวกเรากันเองจ้า
ลุ้นสุดๆว่าจะเป็นลูกของใคร
ของพวกเราสองคนเนี่ยแหละ
ของเรานั่นเอง
ด้วยความที่ว่ามิมกับบอมไปแต่งกันตัวกันมาหลายลุคละไม่ว่าจะเป็นสายเท่สายชิคสายชิลหรือว่าสายหวาน
ใช่แล้ว
เราก็เปลี่ยนกันมาเยอะละ
ถูกต้องแล้วนะฮะอย่างวันนี้นะฮะเราสองคนก็จะมาเป็น feel แบบแหวกแนวสักเล็กน้อยนะฮะ
ยังไง
จะมาเป็น feel แบบใส่สูทเป็น feel ทางการกันสักหน่อยเพราะว่าธีมของเราในวันนี้ก็คือ Formal look นั่นเองเป็น feel แบบไปออกงานกันสักหนึ่งแมตช์นะเพื่อนเนาะ
อย่า ใช่แล้วดูมิมกับบอมการแต่งตัวของชีวิตประจำวันคือเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ชิคชิคชิลชิลเน้นใส่สบาย
ใช่ ใช่
การใส่สูทผูกไทก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับมิมกับบอม
แต่นี่ใส่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะไปทำงานก็ใส่เป็นเรื่องปกติ
ไม่เคยเห็นเลยสักวัน
แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเปลี่ยนลุคนะเพื่อนเราต้องมาทำการบ้านกันก่อนว่าสถานที่ที่เราไปคือที่ไหนและงานคืองานอะไรใช่ไหมไม่ใช่ว่าเพื่อนแบบนัด reunion ที่ร้านหมูกระทะเราจะใส่สูทผูกไทไปกินมันก็จะอึดอัดเปล่าๆก็ย่อมได้นะฮะแต่วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเป็น
ก็ได้ไม่ติด
feel แบบแต่งตัวใส่สูทผูกไทกันสักหน่อยเนาะอย่างบอมก็จะเป็น feel แบบ
เสื้อเชิ้ตด้านในแล้วกันเนาะข้างนอกก็จะเป็นใส่สูททั้งตัวเลยแล้วก็จะเป็น feel แบบรองเท้าคัทชู
สักหนึ่งตัว
ของมิม
หนึ่งคู่
เอ้ยหนึ่งตัวเฮ้ยถูกแล้วส่วนของมิมก็จะแต่งแบบบอมเลยก็คือจะเป็นใส่สูทแต่ว่าไม่ได้ผูกไทจะเป็น
อ่ะ
feel แบบว่า working woman นั่นเองจ้า
ในหัวสาวโรงงานแน่ๆเลย
แล้วขำดังด้วยนะแววตาเมื่อกี้
ก็ใช่ก็เหมือนก็ได้
เดี๋ยวรอดูว่าจะเหมือนหรือเปล่า
แต่ในเรื่องของทรงผมด้วยใช่ไหมถ้าเราใส่ชุดแล้วผมมันก็ต้องเป๊ะ
ถูกต้อง ต้องไปทางเดียวกันอยู่แล้ว
ถ้าเธอเป๊ะ
ฉันจะเป๊ะกว่า
ใช่อ่ะพูดกันไว้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลุคกันเลยดีกว่ามาดูกันซิว่าจะ elegant จะ smart อย่างที่พูดหรือเปล่าอ่ะไปเปลี่ยนชุดกันเลยเพื่อนๆ
ไปเลย
ไป และนี่ก็คือ total look ของพวกเราทั้งสองคนกันในวันนี้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมดูมีความเป็นผู้เป็นคนขึ้นบ้างหรือยัง
เป็นคนขึ้นมานิดนึง
<laughs> เป็นคนอยู่แล้วเอออ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเสื้อผ้าของพวกเรากันในวันนี้สักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อน
อ๋อ อืม ใช่เริ่มที่บอมเลย
เริ่มที่บอมเลยแล้วกันนะฮะ อย่างของบอมวันนี้ก็จะแต่งมาเป็น feel แบบหนุ่มนักธุรกิจ
จริง
เออ ข้างในก็จะเป็น feel แบบเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆเนาะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นชุดสูทสีเทาทั้งชุดเลยก็เป็นการแบบสั่งตัดมาจากอิตาลีเลย
สีเทา เนี่ยค่ะว่าไปตลาดแบบ
อ่ะส่วนรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าคัตชูสีดำเรียบๆนะฮะ เป็น feel นี้เลยของบอม
ส่วนของมิมก็จะเป็นสไตล์แบบผู้หญิงวัยทำงาน working woman นั่นเองจ้าจะเน้นเป็นการใส่เสื้อผ้าแบบเน้น
เออ เออ
layer ด้านในจะเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็จะเป็นกางเกงขากระบอกสีน้ำตาลทั้งชุดเลย
อืม อ่า ใช่
จะคลุมด้วยเสื้อ blazer อีกทีหนึ่งเพิ่มความเก๋
ถูกต้อง
ส่วนรองเท้ามิมเลือกเป็นรองเท้าส้นสูงเพิ่มความ
อืม
smart เวลาเดินจ้ะ
ใช่แล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่าลุคของเราทั้งสองคนเนาะจะมีความเป็นแบบ smart และมีความเป็น elegant สุดๆ ไปเลย
ใช่แล้ว
ใช่แต่เนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ complete เว้ย
ยังไงอะ
นี่รู้สึกว่ามันยังขาดแบบ accessory บางอย่างอยู่ที่มันแบบยังไม่ได้เติมเต็มให้มัน complete อะเพื่อน
อ๋อมันยังไม่เต็มใช่แล้วซึ่งวันนี้
อืม
accessory ของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นตานั่นเอง
Yeah.
ใช่เพราะว่าลุคของเราเป็นลุคทางการเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขาดแว่นตาไปแล้วมันจะไม่
อืม
complete look
Yeah.
วันนี้เราเลือกแว่นตา collection K.Moriyama มาทั้งหมด4ตัวเรามาดูซิว่าตัวกรอบแว่นตัวไหนจะเหมาะกับลุคของเราในวันนี้
ใช่แล้ว มากันที่กรอบแว่นตัวแรกกันเลยดีกว่าครับผมกับกรอบแว่นรุ่นนี้
อืม
KM 1140 นั่นเองตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงเหลี่ยม
เออ
rectangle สีเงินนะครับผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของแว่นรุ่นนี้จะได้ความบางและเบามากๆเลย
อืม
และที่สำคัญแน่นอนว่าความทนทานไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาคือกรอบแว่นที่มาจากไทเทเนียม
ใช่ ไทเทเนียม
เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูกันเลย
เออ
นี่เป็นยังไงบ้าง
เออจริงๆบอมใส่ตัวนี้โอเคนะเข้ากับลุควันนี้เลยอ่ะ
ใช่รู้สึกว่าชอบมากๆเลยด้วยความที่ว่าขาแว่นน่ะมันจะมีดีไซน์ที่ไม่ได้แบบเรียบ
อืม ใช่ใช่
จนแบบ plain เกินไปใช่อ่ะมาดูกันที่แว่นตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะนี่เลยกรอบแว่นตัวที่ 2 ของเราคือกรอบแว่น
มีความหรู อืม เออ
KM 1127 นะครับผมตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงเหลี่ยม rectangle เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้จะเป็นกรอบสีน้ำเงิน
อ่า
ใช่แต่ความพิเศษของกรอบรุ่นนี้ก็คือเป็นแบบ half rim
half rim
ใช่ด้านล่างครับผมจะเป็นไนลอนจะไม่มีกรอบเนาะตัวนี้จะเน้นโชว์ดีไซน์ของตัวเลนส์เป็นหลักเลย
อืม ด้านล่าง
ใช่จะทำให้แบบเห็นความสวยงามของตัวเลนส์อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวมาลองกรอบแว่นที่เป็นแบบสีน้ำเงินกันบ้างว่าจะโอเคหรือเปล่า
เฮ้ยตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็โอเค
เนี่ยไม่ค่อยมีกรอบแว่นสีเข้มๆแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่า
อืมอืม อ่า
ก็จะเป็น feel ประมาณนี้เนาะก็จะได้ความเท่อีกแบบนึง
อืม อ่ะมาดูที่ตัวต่อไปเลยดีกว่าตัวกรอบแว่นตัวต่อไปจะเป็นกรอบแว่นรุ่น KM1135 จ้ะตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นสีเงินความพิเศษอยู่ที่ขาแว่น
อืม ใช่
เพราะขาแว่นของเขาจะเป็นลายกระสีเทาแบบนี้จ้ะ
เออ
ความทนทานไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาคือไทเทเนียมเหมือนกันแล้วที่สำคัญสามารถยืดหยุ่นตรงนี้ได้
ถูกต้องแล้ว ใช่มันยืดหยุ่นบิดงอได้เออ
ใช่ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงเลยเดี๋ยวลองใส่ให้ดู
อืม
ก็จะเป็นแบบ feel นี้เป็นกรอบแบบ full frame เลยนะจ๊ะ แข็งแรงสุดๆไปเลย
ใช่มิมใส่แล้วเท่มากๆเลยดูแบบดุดันดี
อ่ะ เลยเหรอไม่หวานเลยเหรอ
ใช่ ไม่
<laughs> มาที่กรอบแว่นตัวสุดท้ายกันบ้าง ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นรุ่น
อืม
KM1142 กรอบแว่นตัวนี้เป็นกรอบแว่น
อืม
Rimless ตัวนี้คือกร่อบแว่นในดวงใจของมิมเลยเพราะมิมชอบมาก
ใช ใช่นี่ก็ชอบเหมือนกันชอบกว่าด้วย
เหมือนกันอีกละจะต้องชอบเหมือนกันตลอดเลย ตัวกรอบแว่นตัวนี้มิมรู้สึกว่าเวลาใส่มันดูเรียบหรูดูแพง
ใช่
เนาะเพราะมันมีความแบบclassy
เออแล้วมันไม่มีกรอบบนเลนส์ด้วยใช่ไหมมันทำให้ดูแบบน่าค้นหา
elegant ใช่ใช่ ถูกต้องเป็นผู้หญิงแบบน่าค้นหาจังเลย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยดีกว่าว่าเราจะชอบตัวกรอบแว่นตัวไหน และกรอบแว่นตัวไหนจะเหมาะกับลุคของพวกเราในวันนี้
อืม ใช่เดี๋ยวบอมเลือกเลยดีกว่า
บอมเลือกตัวไหน
บอมเลือกกรอบแว่นตัวแรกนั่นเองนี่
อ๋อสีเงิน
ถูกต้องแล้วที่บอกไว้แต่แรกเลยว่าชอบกรอบตัวนี้เพราะว่าในเรื่องของตัวกรอบเนาะมันมีความเรียบแล้วก็ความบางด้วยมันก็เลยให้ลุคที่มีความแบบ simple ไม่ได้แบบดู
เยอะจนเกินไป
ดุดันหรือว่าเยอะจนเกินไปเนาะแล้วก็สีของกรอบแว่นด้วย
เออ
เนี่ยเป็นคนที่ชอบกรอบแว่นที่เป็นแบบสีเงินสีทองอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นกรอบเข้มๆรู้สึกว่าอาจจะ
มันดู
ไม่ค่อย
ทึบๆไปใช่ไหมใน feel ของบอม
ใช่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับบอมเท่าไหร่เออ
ก็จะเป็น feel นี้
แล้วก็จะเป็น feel นี้
เต็มละ
feel นี้
เออเออ
feel นี้
เออเออ
เออ feel นี้อ๋อ
พอแล้วเดี๋ยวมิมไม่มีอะไรเล่น
โอเค
<laughs> สำหรับกรอบแว่นที่มิมเลือกจะเป็นกรอบแว่นรุ่น
อืม
KM1142 ตัวนี้จ้า
อย่า
ก็บอกแล้วว่าเป็นกรอบแว่นในดวงใจ กรอบแว่นตัวนี้จะเป็นกรอบแว่น rimless ใส่แล้วสวยหรูดูแพง แล้วก็จะดูเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาเหมาะกับลุคของมิมในวันนี้มากๆและนี่ก็คือ
จริงเพื่อนพูดถูก
formal look ของพวกเราสองคน
ใช่แล้วนะฮะ
พร้อมที่จะไปเฉิดฉายที่งานสัมมนาแล้วจ้ะ
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า total look ของพวกเราทั้งสองคนเนาะมีความแบบ smart และ classy มากๆเลยนะฮะพร้อมกับกรอบแว่นที่มีความเป็นแบบตัวเด่นของลุคในวันนี้
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าโดดเด่นไม่แพ้คนในงานเลย วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการเปลี่ยนลุคหนุ่มสาวสายชิคๆชิลๆมาเป็นลุคออกงานแบบทางการแบบนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้จะไม่
ใช่แล้ว
complete look เลยถ้าไม่ได้กรอบแว่นจากคอลเลกชัน K.Moriyama ที่มาช่วยเสริมให้ลุคของเรามีความสมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้
ใช่แล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
ใช
หรือถ้าเกิดใครอยากให้เราแนะนำกรอบแว่นแบบไหนหรือทิปการแต่งตัวแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย
่
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย